ความรู้กับเยาวชน
คุณครูครับ
ใครเป็นผู้รักษากฎหมายดูแลประชาชน
ตำรวจครับ
ใครเป็นรั้วของชาติ
ลวดหนามครับ
อ๋อ ลวดหนามหน่อย ใครที่ขึ้นอยู่กับลวดหนาม
ย่านเชือก
รั้วของชาติคือทหาร
อ๋อทหารเหรอ ขอโทษนะว่าลวดหนาม
ต้องมีความสามารถนะลูก
ครับ
ใครเป็นผู้เกิดเรามาลูก
แม่ครับ
ใครเป็นผู้ทำให้เราเกิด
เพื่อนพ่อครับ
โอ้ เพื่อนพ่อเลย ซอย
พ่อไปโลกอบกับเพื่อนมาพบปากก็เลยครับ
รู้แล้ว แม่ของแม่เขาเรียกอะไร
แม่เฒ่า
แม่ของพ่อ
ย่า
แม่ของย่า
ย่า ย่า
เขาเรียกทวด เด็กไม่รู้เรื่อง แม่ของย่าทวด
ทวด
เออ แม่ของแม่
แม่เฒ่า
แม่ของย่า
ทวด
แม่ของทวดเรียกอะไรลูก
ซุปเปอร์ทวด
อย่าซุปเปอร์ทวดเลย วันที่ 1 มกราวันอะไรลูก
วันปีใหม่ครับ
วันที่ 14 กุมภา
วันวาเลนไทน์
วันที่ 13 เดือนเมษา
วันสงกรานต์
วันที่ 12 สิงหา
วันแม่แห่งชาติ
เก่งเว้ย เด็กนี่มันรู้เพเว้ย
ไอ้เด็กอื่นก็รู้ ใจรู้ แต่เด็กกูก็รู้เลย
แล้วกูย่อมึงได้
ย่อกูไม่ได้แกงดีเว้ย
รถอะไรสองล้อ
รถเครื่อง รถถีบ รถรุ่นครับ
รถอะไรสามล้อ
รถพ่วงข้างครับ
รถอะไรสี่ล้อ
รถกระบะ รถเก๋ง รถกระบะ รถเก๋งครับ
รถอะไรห้าล้อ
รถพ่วงข้างทุกรถเครื่องไปซ่อมครับ
รถอะไรหกล้อ
รถทัวร์ครับ
รถอะไร 10 ล้อ
รถ 10 ล้อนี่บ้า รถได้เลย
รถอะไร 18 ล้อ
รถพ่วงครับ
รถอะไรราคาถูกที่สุด
รถดีครับ ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา มามี่โกโก้
โอ้ ไม่ไหว ทำเต้าไรใจต่างอันในเต้ามึงเดินไปบ้านพ่อเฒ่ามึงแต่กูปลูกเรา หรือว่ายากับปูมึงอีไว้ตำตีพ่อซอบ แลเต็มตาเม็ดโคตรเลยกู แหลงเปรต ทำไรต่อไปกินเลยตี้ ไปอยู่ตรงกลางว่าออกเลย พวกแกออกทะเลมึงคิดดูที่น้ำมันแพง มันแพงก็เราหาปลาที่ใหญ่มันเปลืองมัน ปลาอะไรแต่ไม่เปลืองมัน ปลาโลมานี่ ปลาโลมานี่ไม่เปลืองมัน เออ มันเปลืองใจ ได้โลนึงก็โลมาทีนี้ นั่นไปคว้าได้อยู่ในเล ไม่ใช่ปูเราอยู่เดี๋ยว แย่งได้เปื่อยแย่งการุน โยจนนี่ตายแล้ว แล้วเมียก็มาไม่โยพี่โย กูไม่จีบกัน ถ้ากูจีบได้ลุย กูถ้าจีบหญิงกูจีบคนแถวหาดใหญ่เนี่ยกูชอบ ผู้หญิงทางภาคใต้เพ แถวหาดใหญ่เพ ผู้หญิงหาดใหญ่นี่สวยจริง อ้วนผอมกูไม่ว่า แต่ว่าขาวทุกคนเลยอะแก ขาว ขนาดมาพบกูแต่หัวค่ำคนหญิงอันผมยังขาวเลยมึงแหละ <laughs> แล้วมารยาทดีดู เวลาเดินนั้นก้มเรียบร้อย คนแก่กูไอ้เปรต ไม่ใช่ก้มหรอก ปี้ ถึงยอดทองถ้าข้าไม่อยู่พวกแกอยู่กันได้ ไม่พรือกับ เพราะมันเป็นคนที่ว่า คือมีเมีย